สิ่งสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ พี่คิมอยากจะให้ความคิดกับทุกคนนะคะ แล้วก็ รักตัวเองให้มากๆมันดีที่สุดเลยนะคะ การรักตัวเองให้มากๆนี้ดีที่สุดเลย เพราะว่า เรามัวแต่ห่วงใยกับสิ่ง รอบข้างนะ เรามัวแต่นั่งคิดนั่งห่วงใยแต่สิ่งรอบข้าง หรือว่าการทำงานที่หักโหมจนเกินไปที่ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองนั้น มัน แย่สุดๆนะคะนะคะ อิสรภาพทางเวลาสำคัญที่สุดเลยนะเพื่อนๆ อิสรภาพทางเวลาสำคัญที่สุดเลยนะ แล้วก็อิสรภาพทางการเงินนะคะ แบบไร้เพดานมาจำกัด ไม่มีคนมากดหัวกระบาลคุณนะคะ ตราบใดที่คุณยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณก็ทำทำงานในสามสิบวันนะคะ ยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวันต่อเดือนใช่ไหมฮะ เออ ยี่สิบสองวันต่อเดือน เออ นะคะ แล้วคุณก็ยังมีเจ้านาย มีเจ้าเหนือหัวมากดกระบาลคุณ แล้วมากดอัตราเงินเดือนคุณ กดตำแหน่งคุณด้วยนะคะ นะ ถามว่า คนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนจะรวยร้อยล้านพันล้านไหม ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ว่ามนุษย์เงินเดือนจะรวยร้อยล้านพันล้านนะ มีแต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัว freelance job ทั้งนั้นเลยที่ทำธุรกิจ